สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงโปรแกรม Stata คลิปที่นะครับเกี่ยวข้องกับ Saving Output in Log File นะครับ คลิปนี้เป็น Stata นะครับ คลิปที่ 49 นะครับสำหรับตัว Saving Output in Log File นั้นนะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากคราวที่แล้วเราพูดถึง do file ครับ do file ก็จะเซฟตัว command นะครับว่าใช้ command อะไรบ้างในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แต่ว่าตัว command นั้นนะเวลาจะใช้ก็ต้องไปเปิดโปรแกรม Stata ครับ ถึงจะดูได้นะครับ แล้วก็ทำการ run data นะครับ ต้องมี 2 อย่างก็คือ do file นะครับกับ data ส่วน output ที่เป็น output อย่างเดียวนั้นนะครับ เราสามารถบันทึกได้ใน log file ครับ Stata จะให้ทำการบันทึกผลการวิเคราะห์โดยใช้ log file นะครับ และเปิดดูย้อนหลังได้ โดยไม่ต้องรันโปรแกรมใหม่นะครับ หรือรัน Stata ใหม่ การใช้ log file ช่วยให้นักวิจัยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลหรือผลการวิเคราะห์ตกหล่นนะครับ เมื่อเราเปิด log file แล้วนะครับโปรแกรมก็จะทำการบันทึกขั้นตอนต่างๆ หรือผลนะครับ ที่ทำการวิเคราะห์แม้ว่าจะมีการแก้ไขซ้ำๆนะครับ ในการบันทึกนะครับตัว log file นั้นจะอยู่ใน 2 รูปแบบก็คือรูปแบบภาษาของ Stata กับตัว Plain Text File นะครับ ก็คือเป็น text เป็นข้อความอย่างเดียวนะครับ ทีนี้นะครับเรานะครับมาดูนะครับ ในตัวโปรแกรม Stata นั้นก็ในขั้นตอนวิเคราะห์ข้อมูลปกตินั้นนะครับ จะไม่มีการบันทึกข้อมูลผลการวิเคราะห์เอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับ ไม่ต้องมาเปิดโปรแกรม Stata ภายหลังเราก็ใช้ log file นะครับโดยที่ขั้นตอนแรกเราจะต้องมาที่ไฟล์ log แล้วก็ begin นะครับ ถ้าท่านใดสะดวกในการพิมพ์โค้ดก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดกระบวนการก็ไปที่ไฟล์ log และ close นะครับ ซึ่งในตัว log file นั้นเราสามารถเขียนใน do file ได้นะครับซึ่งนะครับเมื่อเราเปิดใช้ log file แล้วนะครับ ก็จะมีคำตัวผลขึ้นมาแสดงว่าเราเริ่มใช้แล้วก็คือ log using นะครับ และระบุตำแหน่งชื่อตัว log file ตัวนี้เราต้องกำหนดภายหลังนะครับต้องกำหนดก่อนนะครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการบันทึกให้ ในตอนที่จะทำการบันทึกนั้นนะครับ โปรแกรมจะขึ้น default ว่าเป็น format log นะครับ .smcl นะครับถ้าเกิดเราเซฟด้วยตัวนี้นะ แล้วไปเปิดในตัว โปรแกรมที่เปิด อักษรนะครับ ก็คือพวก Notepad นะครับมันก็จะมีข้อความอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อบอกว่าเป็น log file ของ Stata นะครับ แต่ถ้าจะเอาให้เหมือนเป๊ะนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ log เฉยๆนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับ การใช้ log เฉยๆจะทำให้เรานั้นได้นะครับอักษรหรือได้ข้อความหรือได้ text เหมือนกับอยู่ใน output เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราตัดสินใจใช้ SMCL นั้นนะครับ ปัญหาอาจจะตามมา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เปิด ในโปรแกรม Stata นะครับ เปิดใน ตัวโปรแกรมสำหรับเปิด text file นั้นนะครับ มันจะมีข้อความอีกเยอะเลยนะครับ ที่มากกว่าที่เราเห็นในหน้าต่างนี้นะครับ เพื่อระบุว่าผลตัว log file นี้เป็นของ Stata นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องปิดด้วยครับ ก็คือ ไฟล์ log แล้วก็ close นะครับ ตรง output ก็จะ ปรากฏข้อความว่า log file log close มานะครับ ทีนี้ก็จะระบุตำแหน่งให้ด้วยว่า บันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเปิดข้อมูลมานะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งนะครับที่ log file บันทึกเอาไว้แล้วก็เรานะครับสามารถเปิดขึ้นมาแล้วเห็นหน้าต่างแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัว output นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ตัวของภาษาของ Stata นะครับ มันก็จะมีข้อความมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อความว่าเป็น output ของ Stata อะไรสารพัด นะครับ ขึ้นมาในหน้ากระดาษนี้นะครับทำให้นะครับเรา อาจจะได้ format ที่ไม่ใช่แบบนี้เหมือนกับตัว output นะครับ ดังนั้นนะครับก็แนะนำให้ใช้ log file ธรรมดาก็พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำกัน ก่อนอื่นท่านเปิดโปรแกรมนะครับ Stata แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ log นะครับ begin นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับผมก็จะตั้งชื่อเป็น อันนี้จะ default จะเห็นว่าเป็น SMCL นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ อย่าทำในเป็น SMCL เพราะว่า output ที่เปิดออกมาผมลองทำให้ดูก็ได้ครับ ไม่ผมเอา log file ก่อนนะครับตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเรามาลองถ้าเกิดใช้เป็น SMCL นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 นะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ อันนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้ว เริ่มใช้ log file แล้วนะครับ เราก็อาจจะเปิด Data มานะ เปิด Data มาสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่เปิดละนะครับ แล้วก็อาจจะ อะไรครับ run นะครับ descriptive หน่อย แล้วก็อาจจะ run นะครับ summary หน่อยนะครับเอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ close นะครับ เราก็ close นะครับ log close นะครับ เขาก็จะบอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดใหม่นะครับ เป็นเปิดใหม่นะครับ begin นะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว เป็น test 03 แล้วกันนะครับ แล้วก็ตอบ save นะครับ จากนั้นผมก็นะครับขอเปิดข้อมูลเหมือนกันนะครับ เปิดเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็นะใช้นะครับ yes descriptive summary นะครับนะครับ แล้วก็ close นะครับ ผมก็จะ close นะ ที่จริงแล้วก็ใช้ command ได้นะ พิมพ์ก็ได้ close นะครับนะครับ ทีนี้เรามาดูผลดูกันว่านะครับ ถ้าหากเราไปเซฟใน 2 แบบนั้นผลมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เราก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้คือโฟลเดอร์นะครับ เราเปิดตัว log ก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัว log ที่ผมเปิดขึ้นมานะ ผมก็ดับเบิลคลิกครับ เปิดขึ้นมา หน้าต่างก็จะเหมือนกับที่เรารันใน Stata เลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดของตัว ที่เป็นภาษาตัวนี้นะครับ ภาษาของ Stata นะครับดับเบิลคลิกครับ มันจะถามก่อนว่าเปิดด้วยอะไร <laughs> โอเคครับ เราจะไม่เปิดด้วยโปรแกรม Stata นะครับ เราจะเปิดด้วย Notepad ธรรมดาเราดูซิว่าจะยอมไหมนะครับ เราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นข้อความ ทีนี้เปรียบเทียบดูระหว่าง Notepad 2 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ อันนี้ก็คือภาษาของ Stata ก็ SMCL นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอะไรเยอะแยะเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวที่ให้ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ Stata เลยก็คือตัวไหนครับ ตัว text นะครับ ตัว text ตัวธรรมดานี่แหละนะครับ นะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ถอดมาเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถอดมาเป๊ะเลยนะครับ นะเหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่บรรทัด แรกตัว log แล้วก็มาที่ตัว Data นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัว อะไรครับตัว SMCL นะครับ จะเห็นว่านะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีความต่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ SMCL 1 นะครับ จะเห็นว่ามันมีคอมมา มี SMCL อะไรพวกนี้ บางทีนะมันเกะกะครับ มันเกะกะ แต่ถ้าท่านใดชอบก็ลองดู <laughs> มีทางเลือกอยู่ 2 แบบนะครับ เราสามารถเปิดที่ Notepad ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราเซฟเป็นอะไรครับ SMCL หรือภาษาของ Stata มันก็จะให้ตัวนี้มานะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เราเอาไปใช้ลำบากนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับ อันนี้เป็นตารางของตัวแปร variable นะครับ ก็คือตัวไหนตัวข้างล่างเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับเราจะใช้ลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางเพี้ยนเห็นไหมครับ อันนี้เพี้ยนไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวบททดสอบตัวนี้ก็บอกว่า <laughs> เราควรจะใช้ตัวไหนครับ เราควรจะใช้ log file นะครับ เพราะว่า เมื่อดึงออกมาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยยังคงแบบเดิมกับ output ในโปรแกรม Stata นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนะครับ .log file นะครับ อย่าไปใช้ตัว default ของเขา ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางนะครับ ใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ